วาดบอลไม่ได้นะ
มินลุงโกวาดบอลมินแล้วมินจะทำยังไง มินจะทำยังไงทีนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้
นี่นี่ให้ลุงโกกินเลยเนี่ยมินกินไม่หมดอ่ะ
อะไรเอ่ย นี่ โอ้
อ้าวอ้าวแล้วเอาแล้ว
เอียง
เขียนไม่ได้นะฟุตบอลนะลูกโป่งนะเขียนไม่ได้
โอ้ยหัวใจหัวใจ อืมเก่งเก่งเก่ง
มินต้องปั๊มดาวอย่างนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ปั๊มดาวอย่างนี้
อมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะ
เอานั้นรูปหัวใจมาสีชมพู มาปั๊มรูปหัวใจ ต้องใช้อีกฝั่งหนึ่งลูกนี่ฝั่งนี้ นี่ อันนี้รูปหัวใจนะ นั่นไงจับดีๆเอาจับใหม่ เอาใหม่ โอเค
นี่เป็นรูปหัวใจเลย
รูปหัวใจแล้วหนึ่งดวง
อ่ะคุณครูนะคุณครูตุ๊กกี้สอนนะตอนนี้
ตรงนี้ตรงนี้
สอนนักเรียน
ว้ายลูกโก
อะไรเนี่ย
รูปหัวใจ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ได้ใจได้ใจ
ปุ่ม
ใส่กระดาษดีกว่านี่ใส่ตรงนี้
ลูกโป่งมันเป็นโรคอะไรนะมีแต่ตุ่มนะ
โอ้
ไหนหัวใจนะ ไม่ใช่เลย
รูปหัวใจ เออ นี่คุณครูรูปหัวใจดูสิ
มินต้องทำตรงๆ เอาใหม่ โอเค มินต้องทำตรงๆ เอาใหม่ โอ้ยอยากได้นกจัง นั่นน่ะนกนกตัวนั้นน่ะ สีนั้นน่ะคือนก
นกหรือผีเสื้อ
นกนก
ที่แรกพูดผีเสื้อตอนนี้ไปนกเลย
นก ไหนดูสิ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นนกนะ เห็นไหม
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี เดินทางปลอดภัยจ้าอ้าวมินน้อยถามหาเบ๊ะอยู่
ไม่เป็นไร
เหรอ
เดี๋ยวเขาก็ลืม
เมื่อกี้นี้อันใครบอกนะ บอกว่ากลับกกอกกันนะแล้วเขาบอกว่า
ป้าจะบาน
เออ แล้วเขาเขามองซ้ายแล้วขวาไม่เห็นเบ๊ะเลยเขาบอก
ใจกำลังอยู่กับการวาดรูป
เออ
กำลังระบายสี
เขารู้เรื่องนะพูดถึงกกอกแล้วเขาก็มองซ้ายมองขวาหาเบ๊ะทันทีเลย เขาต้องนึกแล้วว่าเบ๊ะต้องกลับกกอก
เดี๋ยวมา
อืมเขารู้ไวมาก
เอาไปไว้ที่
อ่าไปแล้วนะคะ เออเออเออ นี่นะคะ ก็จะเดินทางกลับกกอกแล้วนะคะ แม่ออฟนะคะ ยังโชคดีที่มีงานรำเข้ามาก่อนเดินทางนะคะเนาะ โชคดีที่ยังมีรำเข้ามาก่อนเดินทาง ไม่งั้นคงจะได้ย้อนกลับมานะคะ
เต็มคันรถนึง
โอ้โห โอ้คุณนายสวนผัก
แตนให้เอาผักไปให้เอาผักไปฝากคน
โอ้โห
ว่าเอากลับเต็มคันรถเลย อ๋อขับแม่น้ำไอ้พักแม่น้ำโขงเนาะ ผักแม่น้ำโขงเป็นแต่แสบเนาะ
หวาน
ห
จะหวาน
นึ่งมื้อเช้านี่หวาน
หวานอร่อยมาก
มันก็ปีออกบ่
เอา
เสือกมาเต๋า
ไป ไปเข้าสวนผักแล้วโอ้โหไม่อยากออกเลยนะ ไปเข้าสวนผักแล้วไม่อยากออกเลยนะคะนี่ ผักมีแต่หัวใหญ่ๆกอใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวก็ไปเจอใช่ไหมสวนผัก
สวยมาก
เขาเขาไปถ่ายสวนผักเขาปังกันทุกคนเลย
ไป
ใช่ค่ะ
ไปเห็นแล้วไม่อยากออกเลยนะ
สมอน
มาเลยมาแม่แม่ไปอ่ะมันได้ไม่เกินร้อยหนึ่งนะ ร้อยวิวนะ
พี่เน่ถ้ายกมาอยู่ที่โคกหนองนายิ่งจะปัง
โอ้โห
ถ้ายกมาจะอยู่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาจะยกมา เดี๋ยวแม่ดาจะยกมา
ต้องใช้น้ำเยอะ
ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ น้ำเยอะ
เรามันทำไม่ได้หรอก
บ้านไม่เอาก็เยอะ
ทุ่มเทมากเนาะ
เราก็ไม่ต้องเอาเราก็ไม่ต้องเอาเยอะแยะเราก็เอาแปลงนึงแต่ว่าทำให้มันได้เหมือนเขา เออทำให้มันได้สวยเหมือนเขาไง
ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้นี้พ่อนิ่มเดี๋ยวมาว่าเดี๋ยวตามไปแม่แม่
เอ้าทำไม
ห้ามเข้าเท่าไหร่กี่เดือน
มีลิขสิทธิ์เฉพาะยายสมอน
ไปไหมฮะ
โอ้ไม่ให้เข้า
คนอื่นเข้าได้ยายสมอน ติดลิขสิทธิ์ทันที
อ๋อ
มีลิขสิทธิ์กับยายแล้วพี่น้อง
จะไปไหนก็ลำบากแล้วตอนนี้
ลิขสิทธิ์ห้ามแล้วสั่ง
โชคดีครับ
ครับวงเล็บเด็ดขาดด้วย
อ่าวงเล็บเด็ดขาดอีกต่างหากพี่สมรไห้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวสมอนโดนห้ามแล้วไม่ให้ไปแล้ว
ห้ามทำไมก็ไม่รู้
กี่คนเนี่ย พอเปาขับรถแม่
อืม
ห้าคนค่ะ
ห้าคน
ตามรถที่
แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าไปได้ไปได้ครึ่งทาง เอฟ ซี โทรมาบอกว่าไปลำด่วน ห้าสิบท่านนี่พ่อเปาจะกลับมาอีกไหม
ครับ
อ่ะก็ยกเว้นไปเป็นวันใหม่เนาะ เออเลื่อนไปวันใหม่นะ เพราะว่ามันไปครึ่งทางแล้วนะ อืม
สมอนเติมให้สองร้อยก็กลับมา
โอ้โห
เห็นไหมรักลูกมาก
เออ นี่นี่ สะออนผักนี่มีแต่ก่อใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเนาะ โอ้ยสะออนผักหลาย กะหล่ำ อยากทำได้เหมือนเขานะ แต่ว่าเราก็เอาทำน้อยๆ ไม่ต้องทำเยอะ ไปเก็บอันนี้ไปไว้ก่อน กำลังไปแล้วสาปานเดินทางปลอดภัย เออ
ที่ไหน เย้
เดินทางปลอดภัยจ้าตบมือให้เด็กดีหน่อย โอ้ตั้งใจเรียนมากเลย ตั้งใจเรียนมากเลย ไหนได้กี่ดาวคะ ได้กี่ดาวเนาะ
ให้ดาวก่อน มาให้ดาวก่อน มาให้คะแนนก่อนดาว
ไม่ต้องพูดถึงเลย
เอากี่ดาวดี
โอ้โหได้หนึ่งดาว
สอง
เอ๊
สาม สี่
ไม่ไม่
ห้าเด็กได้ห้าดาว
โอ้ ได้ห้าดาวเลย โอ้โห ไหนไหนไหนดูหน่อยดูดูหน่อยค่ะ ดูหน่อย ดูหน่อย โอ้โหเก่งจังเลยได้ห้าดาว
หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้เด็กได้สิบดาว
ได้สิบดาว อ้าว อันนี้ด้วย สงสัยจะหมดทั้งตัวละมั้งนี่
พอแล้วเอาแค่สิบดาวก็พอ เดี๋ยววันหลังระบายใหม่ค่อยจะให้คะแนน
คุณครูใจดีมากเลยนะ แจกดาวนี่
ใจดีทุกคน
นักเด็กก็ตั้งใจเรียนมากเลยนะ เด็กนักเรียนคนนี้น่ะ
วันนี้เด็กๆได้สิบดาว
เออ ตั้งใจเรียนมากเลยได้สิบดาวแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยเอาอีกสิบดาวได้ไหม โอเค
พามาดูนะคะ ธูปที่ เอฟ ซี จุดเมื่อเช้านะคะ แต่แม่ดาคงมองไม่เห็นนะคะ เอฟ ซี ดูเอาเด้อ อ๋อนี่ไง เขาบอกว่าสองอันเหมือนกันเลย นี่สองอันเหมือนกันเลยนะคะ จุดพร้อมกันแล้วเหมือนกัน นะคะ เอฟ ซี ก็ดูเอาเด้อ คนเรานะคะ ดวงเราไม่เท่ากันเนาะ บางคนดูแล้วอาจจะ มีโชคนะคะ ก็ดูดีๆก็แล้วกันนะคะ ดูดีๆอาจมีโชคนะคะ จุดพร้อมกันแต่ ออกมา เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ จุดสองอันพร้อมกันเนาะนี่ เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ ปู่ยศสุวรรณกับ แม่สุรพีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ